สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ พบกับคุณครูก้อยนะคะในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะชั้นประถมศึกษาปีที่สองนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับ ลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิต และ ลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ เด็กๆคิดว่าลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิต มีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรเอ่ย งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตนะคะ ก็คือ หนึ่ง สิ่งมีชีวิตมีการเจริญเติบโตนั่นเองนะคะ คน สัตว์ และพืช จะมีการเจริญเติบโต และหยุดเจริญเติบโตเมื่อโตเต็มวัยนะคะ สอง สิ่งมีชีวิตมีการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย ร่างกายของคนและสัตว์จะขับของเสียออกมาในรูปของเหงื่อ ปัสสาวะ และอุจจาระนั่นเองนะคะ ส่วนพืชจะขับออกมาทางรูปากใบ เช่น การคายน้ำนะคะ สาม สิ่งมีชีวิตต้องการอากาศในการหายใจนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนและสัตว์ จะต้องหายใจเพื่อการดำรงชีวิต ส่วนพืชหายใจเพื่อนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ มาสร้างอาหาร ถ้าสิ่งมีชีวิตทุกชนิดไม่มีอากาศในการหายใจ ก็จะตายนะคะ ไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้นั่นเองนะคะ สี่ สิ่งมีชีวิตมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะ เพื่อความอยู่รอดในการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตนั่นเอง เช่น ไก่นะคะ ไก่จะส่งเสียงร้อง หรือ บินหนีสิ่งเร้าที่มากระตุ้นนั่นเองนะคะ ห้า สิ่งมีชีวิตต้องการอาหารและน้ำนะคะ เพื่ออะไรก็เพื่อสร้างพลังงานและการเจริญเติบโตของร่างกายนั่นเองนะคะ ถ้าร่างกายคนและสัตว์ได้รับอาหารและน้ำไม่เพียงพอ นะคะ ต้นไม้ต้นพืชได้รับน้ำและธาตุอาหารไม่เพียงพอ ก็จะเป็นไงคะ ก็จะทำให้ไม่สามารถเจริญเติบโตนะคะ และก็จะ ตายในที่สุดนั่นเองนะคะ หก สิ่งมีชีวิตมีการสืบพันธุ์ การสืบพันธุ์ก็เพื่ออะไร ก็เพื่อออกลูกเพิ่มจำนวนของสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันนั่นเองนะคะ และที่สำคัญเป็นการรักษาเผ่าพันธุ์ไม่ให้สูญพันธุ์ไปนั่นเอง เจ็ด สิ่งมีชีวิตมีการเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนและสัตว์สามารถเคลื่อนที่และเคลื่อนไหวได้ ส่วนพืช อ่า พืชเด็กๆรู้ไหมคะว่าพืชสามารถเคลื่อนไหวได้นะคะ เด็กๆลองไปสังเกตดูนะคะ พืชนะคะมีการเคลื่อนไหวอย่างช้าๆ และสังเกตได้ค่อนข้างยากนั่นเองนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิดีโอกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อ่า เมื่อกี้เด็กๆได้ดูวิดีโอเกี่ยวกับลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตไปแล้วนะคะ ต่อมาเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิตนะคะ ที่สรุปได้ดังนี้นะคะ คือ หนึ่ง มีการเจริญเติบโต สอง มีการขับถ่ายของเสีย สาม หายใจได้ สี่ ตอบสนองต่อสิ่งเร้า ห้า ต้องการอาหารและน้ำนะคะ หก สืบพันธุ์ได้ เจ็ด เคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้นั่นเองนะคะ ต่อมาเรามาดูลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ว่ามีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ อ่า หนึ่ง ไม่มีการเจริญเติบโตนะคะ สำหรับสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ จะไม่มีการเจริญเติบโต ไม่หายใจ ไม่ต้องการอาหารและน้ำนะคะ ไม่ขับถ่ายของเสีย ไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้า ไม่สืบพันธุ์ และไม่สามารถเคลื่อนไหวและเคลื่อนที่ได้นั่นเองนะคะ สำหรับสิ่งไม่มีชีวิตที่อยู่รอบตัวเราก็ได้แก่อะไรบ้าง เด็กๆรู้ไหมคะ อ่า ได้แก่ บ้าน พัดลม มีอะไรอีกไหมคะ อ่า เครื่องใช้ต่างๆใช่ไหมคะ พวกแก้วน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า แต่สำหรับสิ่งมีชีวิตก็ได้แก่พวก อ่า มนุษย์ สัตว์นั่นเองนะคะ อ่า สำหรับบทเรียนนี้ ลักษณะสำคัญของสิ่งมีชีวิต และลักษณะสำคัญของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ไปอ่านทบทวนบทเรียนในหนังสือของเด็กๆนะคะ สำหรับครูก้อยก็ขอจบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ